ดังนั้นขณะนี้ตัวเลขมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดการที่จะไประบุชี้ชัดในเวลานี้ว่าขาดเงินไปเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะดำเนินการให้มันชัดเจนอย่างนั้นได้นะครับก็กราบเรียนยืนยันว่าอย่างไรเสียเนี่ยตัวเลขการขาดทุนจะไม่สูงไปกว่าที่ทาง ประมาณการของคณะอนุแล้วผมมั่นใจว่าจะต่ำกว่านั้นเยอะแต่ขณะนี้มันไม่สามารถจะยืนยันว่าต่ำเนี่ยเท่าไหร่
ท่านคะขออนุญาตค่ะ ตัวเลข มูลค่าสินค้าคงคลังที่ท่านณัฐวุฒิ mention สองแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยนะคะ มันคือมูลค่าของข้าวในสต็อกในมือเราตอนนี้หรือเปล่าคะ
ก็เป็นข้อมูลรายงานณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ซึ่งหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมมาเนี่ยก็มีทั้งการรับจำนำเข้ามาเพิ่ม แล้วก็มีทั้งการตกลงที่จะระบายออกไป ก็อยู่ในภาวะหมุนเวียนแบบนี้ครับ ก็เลยมันก็กลับมาที่เดิมครับว่าเราก็แปลกใจว่าตัวเลขเนี่ยมันมันนิ่งมันมาชี้ขาด อย่างนี้ได้อย่างไรเท่านั้นเองครับมันมันเป็นตัวเลขที่มันมีการคาดการณ์มีการประมาณการมีการเทียบเคียงกันแบบนี้ถ้าแบบนี้พอเห็นภาพแต่ถ้าบอกว่าจะชี้ชัดไปเลยว่าเท่านั้นนัดเน็ตเท่านี้เน็ตเนี่ย ก็ยังก็ยังมองกันไม่เห็นนะครับว่ามันมันจะมีที่มาจากฐานคำนวณอะไร
ในรายงานของคณะกรรมการปิดบัญชีค่ะมีการอธิบายไหมคะว่าตัวเลขที่ได้มาเนี่ยค่ะหมายถึงว่ามาจากอะไรคำนวณจากราคาตลาดหรือว่าคำนวณจากไหนอะค่ะ
ก็เป็นเป็นอย่างนี้นะฮะมันมันมีมีรายงานจากข้อมูลสองส่วน หนึ่งก็คือข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องสองก็คือเป็นการประมาณการ นะครับจากผลผลิตที่เหลือกับราคาจำหน่าย นะครับก็เป็นข้อมูลสองส่วนแล้วสูตรในการคิดสูตรในการคำนวณเนี่ย อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าคณะอนุกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ย มีวิธีคิดวิธีการคำนวณและวิเคราะห์ตัวเลขเหล่านี้อย่างไร ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ปรากฏว่ายังไม่ได้รับข้อมูลนั้นโดยให้เหตุผลว่าเป็นความลับ เราก็เข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องให้กลไกในที่ประชุมของกขชเนี่ยเป็นคนได้พิจารณาเรื่องนี้เพราะว่านั่นเป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามระเบียบวิธีปฏิบัติ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ก็จะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมาสามขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายเอ่อรับจำนำมาจ่ายเงินไป แล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังยังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะสามโครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะอืมข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้แปดร้อยเหรียญนะคะ
คือผมผมคิดว่ามันจะไปสรุปอย่างนั้นเสียทีเดียวก็ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลามีการเจรจาตกลงซื้อขายเนี่ยเงื่อนไขในการเจรจาแต่ละกรณีเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน คือถ้าเราจะไปเทียบว่าข้าวเก็บเอาไว้แล้วราคามันก็ต้องตกไปตลอดเวลามันไม่มีทางจะได้ตัวเลขนั้นตัวเลขนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดตัวเลขใหม่ที่ท่านไปคำนวณเองขึ้นมาอีกอะ ซึ่งมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงไงครับ เพราะว่าตัวเลขที่นิ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเลขที่มาจากการระบายจริงซื้อกันจริงขายกันจริง
ท่านเท่ากับว่าไอ้คำรายงานตรงที่วันที่สามสิบเอ็ดมกราเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วมันเชื่อถือไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือเราก็ไม่อยากจะไปพูดอย่างนั้นเพราะเป็นส่วนราชการด้วยกันนะครับเป็นแต่เพียงว่า มันเป็นเรื่องที่ยังต้องรอการตรวจสอบเห็นชอบจากกขชอยู่คือกระทรวงพาณิชย์ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะไปบอกว่าคณะอนุกรรมการหรือว่ากระทรวงการคลังมีข้อมูลเชื่อถือไม่ได้มันมันไปพูดอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับเป็นแต่เพียงว่าเราเราต้องการให้ไอ้เรื่องนี้
แล้วถ้าเกิด
มันได้ผ่านกขช มาอย่างเป็นทางการอ่ะอย่างนั้นนะครับถึงจะมีความชัดเจน
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสสคถ้าหยิบยกตรงนี้ไปแจ้งมุดดี้แล้วทางมุดดี้ก็จะว่ายังไงในเมื่อทางทางเราเองก็ยังชี้แจงไม่ชัดเจนเลยอาจารย์
คือเราก็ยังไม่ทราบว่ากขสสคเนี่ยนะท่านจะมี ข้อมูลอะไรอย่างไรบ้างนะครับในการที่จะชี้แจงกับมูดี้ อันนี้ก็คงต้องรอดูทางสสคอีกทีนึงนะฮะ
แล้วกขชนี่จะประชุมไหนนะฮะรับ มติว่ารายงานนี่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะฮะ
ท่านปลัดแจ้งว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ
ตัวเลขนี้จะไปรับรู้สัปดาห์หน้าเหรอคะ
ก็ คือจะต้องเอาเข้ากขชตามตามวิธีปฏิบัติอยู่แล้วคือตามหลักการเนี่ยไอ้ไอ้เนี้ยฮะออกจากอนุชุดเนี้ยมันต้องเข้ากขชก่อนแล้วออกจากกขช นะถึงจะเป็นตัวเลขหรือจะเป็นข้อมูลที่ถือว่าทุกฝ่ายรับได้อย่างเป็นทางการครับ
ท่านคะงั้นยังงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ ก็ก็คงเป็นอย่างนั้นได้เพราะมันยังไม่ได้มีการปิดโครงการเลยแม้แต่สักโครงการเดียวนะครับในการรับจำนำมาแล้วสองสามรอบเนี่ย นะ
ท่านคะขออนุญาตค่ะเราโทษนะเราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
ในรายงานท่าน
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเรารับ เข้ามาเนี่ยเอ่อ สี่สิบ ประมาณนะฮะสี่สิบล้านตันข้าวเปลือกก็แปลเป็นข้าวสารได้ประมาณยี่สิบห้านะครับ ปีที่แล้วผมได้ชี้แจงไปแล้วว่าเราขายไปอยู่เจ็ดล้านตันเศษนะครับแล้วปีนี้เนี่ยเราก็มีการขายเพิ่มเติมแต่ว่ามีหลาย หลาย ออเดอร์หรือว่าหลาย contract นะครับที่ยังอยู่ในระหว่างการเจรจา ถ้าจะยึดถือตัวเลขจากปีที่แล้วมาก็คือเจ็ดล้านตันกว่าแล้วก็อาจจะมีการขายเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือเราสิบเจ็ดล้านตันถูกไหมคะ
ไม่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับ
งั้นเท่าไหร่คะ
คะเงินที่เงินที่คืนกระทรวงการคลังไปแสนสองหมื่นล้านนี่ก็คือได้มาจากการระบายข้าว เจ็ดจุดสาม ล้านตันเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ
เป็นส่วนหนึ่งของของสัญญาที่ได้มีการระบายไปแต่ว่ายังส่งมอบไม่เรียบร้อยทั้งหมด
แล้วมูลค่าสินค้าคงเหลือ สองแสนสองหมื่นหกพัน นี่คิดจากข้าวปริมาณเท่าไหร่อะคะ
เอ่อก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะฮะแล้วก็ท่านณัฐวุฒิได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นตัวเลขซึ่งจะต้องเอามา verify ก่อนว่าการคำนวณนั้นเนี่ยมันได้มาจากตัวเลขตรงไหน
คือกระ ว่ากระทรวงคลังคำนวณการขาดทุนมาไงแล้วโยนให้กขชรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ฮะอันนี้เดี๋ยวผม <laughs> ขออนุญาตนะฮะผมรีบตอบเลยไม่ใช่ คือเวลาอนุกรรมการชุดนี้เนี่ยเขาทำงานเสร็จเนี่ยครับโดยระเบียบวิธีปฏิบัติเนี่ยมันต้องส่งเข้าคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ
เอ่อเรียนถามอคสค่ะว่าถ้าข้าวประมาณสิบกว่าล้านตันนี่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแล เฉลี่ยเดือนหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็ เรากระทรวงพาณิชย์มีการประเมิน การลด เสื่อมสภาพของข้าวเฉลี่ยปีละเท่าไหร่หรือเปล่าคะว่าแต่ละปีแต่ละตันมันจะต้องลดมูลค่าลงไปเท่าไหร่อะคะมีหลักเกณฑ์ตรงนี้ไหมคะ
หลักเกณฑ์ในการประเมินค่าเสื่อมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นหลักเกณฑ์ซึ่งทางกคชได้กำหนดเอาไว้นะครับ ว่าวิธีการคำนวณเนี่ยจะคำนวณอย่างไรและคำนวณณตอนไหนนะครับ
ท่านเรียนถามจริงๆเลยนะ ที่ที่ ที่หายไปสองสามวันเนี่ย แล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลย แล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมเนี่ย
แบบแถมมาแถลงข่าวช้าอีกอะแล้วก็บอกว่าทำข้อมูลอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมเนี่ย ถามนี่เหนื่อยบ้างไหมเนี่ย
ท่านกระทรวงพาณิชย์เป็นจำเลยสังคมแล้วนะท่าน พวกผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยว่าก็นักข่าวพาณิชย์ทำอะไรอยู่ ตามก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แล้ววันนี้ออกมาก็ไม่ชัดเจน
คืออย่างนี้ครับผมกราบเรียนนะฮะคือ ผมเองเนี่ยผมก็อยากจะให้ ความกระจ่างทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเอกสารที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ แต่ต้องกราบเรียนด้วยความสัตย์จริงนะ ว่าเอกสารนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ปึกนี้ปึกเดียวที่ท่านณัฐวุฒิหยิบมาโชว์เนี่ยนะครับมันเป็นเอกสารลับมันมีเป็นกระตักนะฮะแล้วมันก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลต้อง verify กันจริงๆ ดังนั้นเนี่ยการที่จะพูดอะไรเร็วๆเพื่อให้ให้ เพียงแค่มันเป็นข่าวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ความสับสนมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กราบเรียนว่า เท่าที่เราสามารถอธิบายได้ในขณะนี้เนี่ย ก็คือเรื่อง สองแสนหกหมื่น ไม่มีจริงนะครับกราบเรียนยืนยันนะครับด้วยความเคารพ ว่ามันไม่มีจริง ดังนั้นเนี่ย step ต่อไปก็คือว่าต้องเอาเอกสารเนี่ยมานะครับแล้วต้องให้กรรมการกขชทั้งหมดเนี่ยเป็นคนพิจารณากระทรวงพาณิชย์หรือผมเนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์คนเดียวเนี่ยพิจารณาแล้วออกมาบอกว่าถูกผิดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับกราบเรียนยืนยันนะครับด้วยความเคารพ ว่ามันไม่มีจริง ดังนั้นเนี่ย step ต่อไปก็คือว่าต้องเอาเอกสารเนี่ยมานะครับแล้วต้องให้กรรมการกขชทั้งหมดเนี่ยเป็นคนพิจารณากระทรวงพาณิชย์หรือผมเนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์คนเดียวเนี่ยพิจารณาแล้วออกมาบอกว่าถูกผิดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็ขอให้เข้าใจ สถานการณ์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเอกสารชุดนี้เนี่ยมันทำออกมาเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการ แล้วก็มีการ หลุดออกไปนะฮะจะโดยใครก็แล้วแต่เถอะนะครับไม่ไม่ทราบนะฮะก็ไปมีอยู่ตามหน้าสื่อก็มีแล้วก็มีการหลุดออกไปในช่วงที่ที่เอกสารออกนะครับเอกสารเนี่ยลงวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสามก็มีข่าวในหน้าสื่อแล้วก็มีข่าวอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอันไหนที่สามารถอธิบายได้ยืนยันได้สามารถอธิบายได้ก็สามารถพูดได้ในวันนี้อันไหนที่มันยังไม่มีข้อมูลยืนยันตัวเลขต่างๆเนี่ยก็ต้องขอให้พี่น้องสื่อมวลชนใจเย็นนะ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็จะชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลนะครับท่านมีสิทธิ์ได้รับรู้แน่นอน
ท่านคะงั้นหนูถาม
ท่านคะอะไรท่านรัฐมนตรีคะอะไรที่ทำให้ท่านมั่นใจว่าท่านจะขาดทุนไม่เกินเจ็ดถึงแปดหมื่นล้าน
ก็การทำงานของทุกคนในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยทุ่มเทกันเต็มที่นะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะ minimize loss นะครับ
คือคิดคำนวณอย่างยังไงคะถึงได้ว่าไม่ขาดไม่ไม่เกินเจ็ดถึงแปด
คือขณะนี้ขณะนี้เนี่ยคือเราก็มีการ รับข้าวเข้าโครงการมานะครับ แล้วมันก็ยังมีข้าวที่เรากำลังระบายกันอยู่ เราก็คาดการณ์แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าเราจะสามารถดำเนินการให้ขาดทุนน้อยไปกว่าตัวเลขที่มีการพูดถึงกันเอางั้นนะครับ
ครับทั้งหมดนี้เราได้
ขอย้อนตัวเลขนิดหนึ่งได้ไหมคะของท่านณัฐวุฒิอะค่ะที่พูดถึง สี่หมื่นสองพัน เนี่ย ไม่ใช่อยากรู้ว่าจริงๆในนั้นเอกสารเขาระบุปีไหนคะที่ขาดทุน สี่สอง เก้าหมื่น แล้วก็ สี่แปด เนี่ยค่ะมันคือเริ่มจากปีไหนคะ
คือเป็นการระบุไล่เรียงมานะครับในการดำเนินการในรัฐบาลปัจจุบันนะครับแต่ว่าก็มีการระบุสินค้า คงเหลือเป็นมูลค่าอีก ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่มีความใกล้เคียงกัน ก็สองแสนกว่าล้านอยู่เหมือนกันก็ไล่เรียงมาเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ ก็อย่างที่บอกว่าก็ก็มีความประหลาดใจว่าตกลงเนี่ย วิธีคิดหรือฐานในการคำนวณเนี่ย เป็นอย่างไร แล้วจะยืนยันตัวเลขที่นิ่งที่แน่นอนชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันได้จริงหรือไม่
คือหมายอยากรู้ว่าไอ้สี่สองเนี่ยคือมันเป็นตัวเลขขาดดุลของปีไหนคะปีที่แล้วหรือรอบแล้วหรือว่าปีนี้ยังไงคะเขาคิดจากตรงไหนคะในราย
คือเป็นการประมาณการบอกว่าหากดำเนินการนะฮะ มันมีคำว่าหากรับดำเนินการระบายผลผลิตเนี่ย ห้าสี่ห้าห้าตั้งแต่เริ่มโครงการมานะฮะเขาบอกว่าหากดำเนินการระบายผลผลิต คงเหลือของโครงการต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี นะ ก็จะส่งผลให้ เกิดสภาพแบบนี้ ทีนี้มีคำว่าหาก มีการดำเนินการก็แสดงว่าก็เป็นการคาดการณ์ที่ ก็ยังไม่นิ่งไม่จบอยู่ดี นะครับ
ตัวเลขขาดทุนสาม สามตัวเลขเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหกเหรอคะหรือห้าสี่ห้าห้าห้าหกถูกถูกต้องไหมคะ คือสามตัวเลขนี่เริ่มจากห้าสี่ห้าห้าห้าหกใช่ไหมคะ
อ่าก็ก็มีการประมาณการกันแบบนั้นนะฮะแต่ว่าแต่ว่า แต่อย่างที่เรียนอีกครับพอมาดูตัวเลขมูลค่าสินค้าคงเหลือเนี่ย มันก็มาชนกันพอดีอีก ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยวิธีคิดวิธีการคำนวณมันเป็นเป็นยังไงมายังไงกันแน่นะครับ
อันนี้ถามพาณิชย์ต่อไปว่าสต็อกเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะเกือบยี่สิบเนี่ยค่ะเราจะบริหารจัดการยังไงคะ คือมันมีกรอบไหมคะเพราะว่าเดิมเนี่ยในคู่มือรู้จริงรู้จำนำอะไรเนี่ยค่ะจะบอกว่าถึงกันยาถึงธันวาเนี่ยเราจะต้องคืนเงินให้ได้ สองจุดหก แสนล้านเรามั่นใจแค่
คือตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังเร่งดำเนินการให้เป็นไปตามเป้านะครับ คือมันอาจจะมีการ สะดุดไปบ้างในช่วงช่วงต้นปีมาเนี่ยนะฮะ